Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Trick for You นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีดูวันที่สมัครและใช้งานแอป Facebook ครั้งแรกนั่นเอง อันดับแรกก็เข้าไปที่แอป Facebook หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้นะครับ ด้านขวามือของผมเนี่ยเดิมจะเป็นเมนู 3 ขีดใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่ทาง Facebook มีการอัปเดตล่าสุดนะครับมันจะเปลี่ยนจากเมนู 3 ขีดนะครับ เป็นในส่วนของรูปโปรไฟล์ของผมนั่นเอง และจะมี 3 ขีดนะครับอยู่ด้านในเล็กๆเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ โอเค ให้แตะไปที่ตรงนี้เลยนะฮะรูปโปรไฟล์ที่มี 3 ขีดตรงนี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้ามาสู่หน้าเมนูนั่นเองนะครับ ต่อไปมาแตะที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ หรือว่าการตั้งค่าแตะเข้าไป หลังจากนั้นแตะที่การตั้งค่าโปรไฟล์นะเมื่อเข้ามาแล้วให้ปัดขึ้น แล้วมาหยุดตรงนี้ฮะข้อมูลบน Facebook ของคุณนะครับ แตะที่เข้าถึงข้อมูลโปรไฟล์ เมื่อเข้ามาแล้วให้ปัดขึ้น มาแตะที่ข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้ปุ๊บพอเข้ามาแล้วก็จะเห็นนี่ฮะข้อมูลโปรไฟล์นะครับ วันที่สร้างบัญชีของคุณ วันที่ที่สร้างบัญชีของคุณนะครับสำหรับของผมเนี่ยนะครับเริ่มสมัครตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมคริสตศักราช 2015 นะครับ ก็คือ 7 ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับโอเคนะครับ ในส่วนนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้เหมือนผมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการดูวันที่สมัครและใช้งาน Facebook ครั้งแรกนั่นเองนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Trick for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ